ความลับของอลันหนังสือนิทานที่คุณหมอประเสริฐแนะนำเข้าแล้วจ้า เรามาดูเนื้อหาด้านในกันเลย
ความลับของอลัน อลันเปรียบเสมือนเด็กซ่าที่แท้จริงแล้วไม่รู้จักการวิธีเข้าหาเพื่อนๆนะคะ วิธีของอลันจึงไม่น่ารักนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะนิทานเล่มนี้นะคะ จะช่วยสอนลูกๆนะคะ ให้เข้ากับสังคมนะคะ คุณแม่คะเวลาไปโรงเรียนเนาะเจอเพื่อนแสบๆนะคะ ที่รังแกเขานะคะ คุณพ่อคุณแม่คะวิธีของอลันนะคะ คุณแม่ไม่น่ารักนะคะ แต่สุดท้ายเพื่อนๆนะคะ ก็ดัดนิสัยของเจ้าอลันนะคะ โดยที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะ และไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ หากเด็กๆต้องเจอสถานการณ์นะคะ เมื่อต้องเข้าสังคมในโรงเรียนนะคะ เวลาไปเจอเพื่อนนะคะ ที่นิสัยไม่ดีนะคะ คุณแม่คะ เด็กๆก็จะได้รู้วิธีการเอาตัวรอดนะคะ และรู้วิธีการนะคะ คุณแม่คะ เอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ วิธีการปรับตัวนะคะ เข้ากับเพื่อนๆนะคะ การอยู่ร่วมกันส่วนร่วมนะคะ เป็นนิทานอีกตัวเลยนะคะ ที่คุณหมอประเสริฐนะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นนิทานปกแข็งด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สนุกสนานมากๆเลยนะคะ สามารถนะคะซื้อให้ลูกได้เลยนะคะ กดได้ในตะกร้าเลยจ้า ดีมากๆเลยนะคะ